เฮ้ย อะไรนะชักเกอร์อย่างนี้แบบนี้ชักเกอร์ <laughs> มั่ง อ๋อไม่ใช่ ดูครับผม เสียงชักเกอร์ของปานินนะครับผม จะเป็นว่ากลำนะครับผม ซื้อจากร้านค้านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นขนมปังนะครับผม เหยื่อชุดนี้ก็ ลงทุนไป65 บาทนะครับผม ครึ่งถุงครับ อันนี้ก็จะเป็นลำขาวนะครับผม ใช้อย่างละครึ่งถุงนะครับผม ลำที่ใช้ก็ครึ่งถุงนะครับผม แล้วก็จะเป็น มะพร้าวอบแห้งนะครับผมสักหน่อยครับผม อย่าให้ตกวันนี้นะครับผม ลองดูนะครับ วันนี้ผสมตกเลยนะครับผม ไม่ได้หมักนะครับผม วันนี้ซื้อเหยื่อมาจากร้านค้านะครับผมลงทุนไป65 บาทนะครับผม แล้วก็จะมีหัวอาหารเม็ดนะครับผม หัวอาหารเม็ดแช่น้ำนะครับผม จะเป็นหัวอาหารเม็ดปลาดุกนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม แค่นี้นะครับผม ครับผมวันนี้เบ็ดใช้ก็จะเป็น แก้วเม็ดโฟมนะครับผม สองตะขอบนล่างนะครับผม วันนี้ก็จะใช้เบ็ด2คันเหมือนเดิมนะครับผมคัน9ฟุตนะครับผม วันนี้หมายก็หมายเดิมนะครับผมวันนี้เป็นวันที่3แล้วนะครับผมมาหมายเดิมนะครับผม ดูที่ว่าวันนี้ เป็นยังไงนะครับผม มาซ้ำหมายเดิมนะครับผมครั้งที่3แล้วนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไปลงเบ็ดกันนะครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ลงเบ็ดเสร็จแล้วนะครับผม สองคันเหมือนเดิมนะครับผม หมายเดิมนะครับผมที่เดิมนะครับผม ของสุขุมวิทนะครับผม ตอนนี้เวลาก็9 โมงแล้วนะครับผม น้ำก็ไหลแรงอยู่นะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม ครับผม แต้มแรกของวันนี้นะครับผม วันนี้ก็มาซ้ำไม้เดิมนะครับผม ปลาก็ไส้ทอดนะครับผมแต้มแรกนะครับผมปลานิลนะครับผม มาแล้วครับผม <laughs> ได้ทั้งปลาทั้งผักตบทั้งหอยแล้วครับผม <laughs> เอาละครับผม ใส่นางฟ้ามาแล้วนะครับผม งามเลยครับผม สวยครับผมสวยงามครับผม มานี่แล้วครับผม มาอีกแต้มนะครับผม สายปลาเค็มนะครับผม พอได้ครับผม ลองดูนะครับผม สวยอยู่ แล้วครับผม ไปสวยเลยครับผม ไม่ยอมดึงสักที ตะเพียนครับผม ใช้งามเลย ตอนนี้น้ำนิ่งแล้วครับผมน้ำไม่ไหลครับผม ปลาก็จะเงียบๆหน่อยนะครับผม เริ่มมาแล้วครับผมหลังจากเงียบไปสักพักหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็ 11 โมงกว่าแล้วนะครับผม ปลาก็เริ่มมาแล้วครับผม อะไรนะชักเกอร์อย่างนี้แบบนี้ชักเกอร์ <laughs> มา โอ้ไม่ใช่ ครับผม โอ้ยปลานิลชักเกอร์ โอ้ยมาแล้ว มาเป็นคู่เลยครับผม ปลานิลกับชักเกอร์ครับผมคันนั้นก็เอาอย่างเงี้ย มีปลานิลอยู่ครับผม ผมไปสวยๆ <laughs> โอ้ดูปลาครับผม ดูครับผม <laughs> เสียงชักเกอร์ของปลานิลนะครับผม ประมาณครับผม ยอดเลย มาอีกตัวแล้วครับผม ไปสวยๆเลยครับผมใช้นางฟ้ามาอีกแล้ว มันๆครับผม สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็เที่ยงวันแล้วนะครับผม น้ำนิ่งปลาก็พอเข้าอยู่นะครับผมเรื่อยๆนะครับผม ก็พอมีไซส์งามๆอยู่นะครับผม ผม ไปแล้วครับผม ไซส์ทอดครับผม ได้ครับผม วิ่งดังแรงเลยวันนี้ <laughs> มันครับผม เอาละครับผมนางฟ้ามาอีกแล้วครับผม สวยเลยครับผมตัวนี้ ใหญ่ครับผม ตอนนี้ก็เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผม ได้เวลากลับแล้วนะครับผม เดี๋ยวดูผลงานกันนะครับผม วันนี้ได้น้อยได้มากขนาดไหนนะครับผม นี่ก็พอลุ้นอยู่นะครับผม ปลาก็ ดูก็ได้เยอะพอสมควรนะครับผม ผมหมายนี้มาก็ไม่ผิดหวังนะครับผม ปลาก็ใช้ได้นะครับผม ไซส์สวยงามนะครับผม นางฟ้าก็มีนะครับผม ก็พอได้ไปต้มไปทอดอยู่นะครับผม หาตกปลาแต่ละวันก็ อันนี้มาซ้ำหมายเดิมนะครับผม เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับผม ก็ไม่ผิดหวังนะครับผม หากับข้าวเย็นก็พอได้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงใหญ่ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ